ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดการกิจกรรมในวิทยาลัยนะครับหรือในโรงเรียนหรือในมหาลัยครับเพื่อเช็คดูว่านักเรียนนักศึกษาคนนั้นน่ะได้ทำกิจกรรมที่โรงเรียนกำหนดไว้ครบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าอย่างแรกก็แอดมินก็เข้าระบบมาครับ แต่ในหน้าเข้าระบบเนี่ยก็จะมีการค้นหาข้อมูลนักเรียนจากตรงนี้เห็นไหมครับคลิกเข้ามาดูได้ โดยการกรอกรหัสนักเรียนเข้าไปครับก็จะดูว่า นักเรียนคนนี้ รหัสนี้นะครับ ทำกิจกรรมครบหรือเปล่านะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาที่แอดมินก่อนนะครับกรอกข้อมูลแอดมินเข้าไปเพื่อล็อกอิน เมื่อล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดธรรมดาไม่มีอะไรครับ ต่อมามีการศึกษาครับ เราสามารถเพิ่มการปีการศึกษาลงไปได้ครับ เช่น 58 68 7 67เนี่ยครับสมมติว่าเราเพิ่มเข้าไป 2569เนี่ยครับ เห็นไหมก็จะขึ้นปีการศึกษาเพิ่มเข้ามา ต่อมาเพิ่มแผนกครับ เช่น สมมติว่าเป็นวิทยาลัยแล้วกันนะครับแผนกช่างยนต์นี่ครับแผนกช่างยนต์ใส่รหัสแผนกไปกดเพิ่มแผนก ต่อไปแผนกคอม เรากดเพิ่มแผนกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาเพิ่มนักเรียนครับ การเพิ่มนักเรียนสามารถเพิ่มทีละคนได้เห็นไหมครับ เลือกปีการศึกษาแล้วก็เลือกแผนก หรือว่าจะเพิ่มจาก CSV ได้เลยครับ ก็โดยการเลือก ปีการศึกษาก่อน นะครับ แล้วก็เลือกแผนก นะครับ แล้วก็กดเรียกดู CSV นะครับ โดย CSV เนี่ย ทำแบบนี้ครับ รหัสนักศึกษา แล้วก็ตามด้วยชื่อ นักเรียนนะครับ ชื่อนามสกุลนักเรียน เพราะว่าผมเรียก CSV มาเรียบร้อยแล้ว ก็กดนำเข้าข้อมูลครับ พอนำเข้าข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาที่อยู่ปี 68 แล้วก็อยู่ในแผนกคอมนะครับ เห็นไหมกดเพิ่มนักเรียนเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ก็จะเป็นชื่อนักเรียน ชื่อ นักเรียนเข้ามาแล้วก็เนี่ย ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับ ต่อมามาสร้างกิจกรรมครับ เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู นะครับ จัดวันนี้นะครับแล้วก็นักเรียนที่เข้ากิจกรรมเนี่ย นักเรียนทั้งหมดหรือว่าเฉพาะแผนก นะครับ สามารถเลือกได้ครับ เช่นแผนก วันขึ้นปีใหม่นะครับ นักศึกษาต้องไปร่วมงานปีใหม่ด้วยครับ ที่งานกาชาดอะไรเงี้ยสมมติว่ามีแค่แผนกคอมไปอย่างเดียว อะไรประมาณนี้ครับ สามารถเลือกได้สมมติว่าผมเลือกเป็นนักเรียนทั้งหมดเลย ครับส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดของกิจกรรมนะครับแล้วก็กดเพิ่มกิจกรรมเข้าไป เห็นไหมครับ ตอนนี้นักเรียนมีอยู่5คน ถูกไหมครับ มี5คนเท่านั้น ต่อมาตรงนี้เป็นปุ่มรายงานครับ รายงานเข้าร่วม รายงานสรุป เนี่ยรายงานสรุปอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับสรุป รายงานเข้าร่วม เห็นไหมครับว่านักเรียนที่เข้าร่วมเนี่ยลงทะเบียนแล้วเข้าร่วมนะครับ รายงานตามนักเรียนเห็นไหม ว่ามีกิจกรรมทั้งหมดกี่กิจกรรมแล้วเข้าร่วมแล้วกี่กิจกรรม ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะมาเช็คกิจกรรมครับ เช่นกิจกรรมวันครูตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็กดปุ่มลูกตานะครับ ก็จะเห็นรายชื่อกิจกรรมครับ สมมติว่า ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนคำว่าขาด เข้าร่วมหรือว่าเข้าร่วมแล้วนะครับ ก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้ครับ หรือว่าจะทำทีเดียวหมดเลยก็ได้ครับ เช่นเข้าร่วมทั้งหมด กดทีเดียวเลยจะเข้าร่วมทั้งหมด นะครับแบบนี้ครับสมมติว่าผมเลือกเข้าร่วมทั้งหมดครับ แล้วก็มี คนแรกครับ เซลดาไฟนอลแฟนตาซีเนี่ยขาด1คนนะครับ เห็นไหมว่าขาด1คน พอมาที่รายงานครับ เห็นไหมก็จะขึ้นเลยว่ารายงานเนี่ยขาด1คน รายงานสรุปเห็นไหมครับว่า กิจกรรมไหว้ครูน่ะมีคนที่ต้องเข้าร่วมหมด5คน เข้า4ขาด1เห็นไหมเป็นอัตราเข้าร่วมคือ 80% สมมติว่ารายงานตามนักเรียนครับ ก็จะเห็นเลยว่านักเรียน Final Fantasy เนี่ยมี1กิจกรรม ขาดไป1กิจกรรมเห็นไหมครับ ไม่ได้เข้า สามารถทำแบบนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถกรองได้ข้างบนครับ แบบนี้ครับง่ายๆ คราวนี้เราจะไปเช็คบ้างครับสมมติเอารหัสนักศึกษาไปครับ Copy มา จำได้ไหมครับว่าตรงหน้านี้จะมีค้นหาข้อมูลนักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดค้นหาข้อมูลนักเรียน กรอกรหัสนักเรียนเข้าไปครับ เสร็จแล้วกดค้นหา เห็นไหมครับ มันก็เห็นเลยว่า นักเรียนคนเนี้ยหรือคนที่เราค้นหาเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ผลที่การเข้าร่วมที่ผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็จะโชว์เข้ามาแบบนี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับระบบจัดการกิจกรรมนะครับ ในวิทยาลัยในโรงเรียนหรือมหาลัยครับให้รู้ว่าตัวเองต้องเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างแล้วสถานะการเข้าร่วมเป็นยังไงนะครับ ขาดหรือเปล่ามาหรือเปล่า แล้วก็สรุปรายงานผลสามารถกรองค้นหาได้